สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่ฟาร์มกับพ่อค่ะ อยู่กับแพะลำค่ะ แกะอี้ชื่อ Buttercup Buttercup เก๋าน่ะ มานี่อ่ะ มานี่ คนนี้ชื่อ Angel Angel เก่ง เก่งผู้หญิง ผู้หญิงเก่งอ่ะ สวยไหมอ่ะ คนสวย ชันนี่อ่ะ แบมบี้อ่ะ ชันนี่อ่ะ Hello แบมบี้ คนเก่งอ่ะ คนเก่ง อ้าวชอบอ่ะ ชอบไหมอ่ะ ชอบไหม ชอบไหม เอาอ่ะ ทำอะไร ฉันนั่นมาแล้วอ่ะ เอาอ่ะ ทำอะไร ฉันสวยอ่ะ สวย เมโลดี้อ่ะ ฉันน่ะ เมโลดี้เป็นผู้หญิงอ่ะ ชอบน้องเมลีไม่รู้ชื่อนั่นอ่ะ นั่น Pook Pooks Pooks คนผู้หญิงอ่ะ สวยอ่ะ สวยไหม ทรงแกะนี่สวย เอาอ่ะ มีแกะเยอะเลย หาน้องเมลีอ่ะ หาน้องเมลีไหม ไปเติน น้องเมลีไปเติน มีแกะเยอะเลยอ่ะ แกะเยอะเลย ไม่รู้พ่อทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล นั่นลายแรกเป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงสวย ผู้หญิงสวย ไม่หนูนั้นเป็นชูการ์ หนูเป็นสีน้ำตาลนะ หน้าสีน้ำตาล เอา เอา แม่ชายชอบอันนี้อ่ะ สี แบทำไมอ่ะ พูดแบทำไม ทำไมอ่ะ กินไหม เอา นั่นอะไรอ่ะ วันนี้อ่ะ หนาวอ่ะ หนาว หนาวกับร้อนอ่ะ อ๋อ คนสวย คนสวย น้องชอบแกะอ่ะ มัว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  ทำอะไร เอ้า นั่งทำไมอ่ะ นั่งนอน เอา เอา ออกไม่ได้อ่ะ ออกไม่ได้ทำไมอ่ะ ใช่ ออกไม่ได้ หนูอ่ะ หนูสวย เอ้า ออกทำไม อ้า ออกอยู่อ่ะ น้องชอบเล่นกับแกะอ่ะ น้องนั่งนี่อ่ะ น้องนั่งนี่ น้องนอนอ่ะ น้องนอนอ่ะ น้องนั่งนี่กับเมโลดี้อ่ะ เอ้า ทำผมทำไมอ่ะ ทำไม เอ้า ไม่นอนแล้วอ่ะ สวย โอ้ น้องถ่ายรูปนั่นอ่ะ เอาอ่ะ เอาอ่ะ กัดทำไม กัดทำไมอ่ะ สวย กินข้าวแล้วอ่ะ แกะ อยู่แกะค่ะ แกะใหญ่ใหญ่ แกะสวย คนสวย คนสวยอ่ะ อาหารแซ่บไหม แซ่บไหมคะ จ้า แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บอ่ะ เอาอ่ะ กัดทำไม กัดทำไมอ่ะ กัดทำไม เก่งน่ะ หนูเป็นเก่งอ่ะ Buttercup Angel นั่งทำไมอ่ะ เป็นคนสวยไหมอ่ะ คนสวย ไลแลก ผู้หญิงอ่ะ สวยมากอะ จุปิจิ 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 อ้าว นู่นจุปิจิด้วยอะ ชูการ์ น้ำตาลอะ จุปิจิ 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 มีแกะเยอะเลยอะ เป็นคนเก่งอะ คนเก่ง จุปิจิ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย